ผู้ชายที่รักคุณจริงและจริงใจกับคุณนะ จะไม่ทำสามข้อนี้เด็ดขาดนะคะ ข้อแรกเลยไม่โกหกคุณและไม่โทษคุณ เริ่มต้นด้วยการโกหกก็เหมือนรู้จุดจบของความรักถูกไหมคะ และที่สำคัญคือเวลาผิดพลาดผู้ชายลักษณะนี้ ผู้ชายที่ไม่ได้รักคุณจริง เขาจะโทษคุณตลอดเลย คือคือโทษทุกอย่างอะยกเว้นโทษตัวเองนะคะ ข้อที่สองค่ะ เขาจะไม่พยายามเว้นช่องว่างระหว่างคุณกับเขาค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความห่างเหินเนาะ แต่ทางกลับกันคือคนที่ไม่ได้รักคุณจริงอะทำตรงกันข้ามที่โค้ชชะเอมเล่ามาหมดเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ เขาจะไม่หลอกลวงคุณ อ่า คนที่รักคุณจริงไม่มีทางหลอกลวงคุณแน่นอน แล้วไอ้คนที่หลอกลวงคุณน่ะ ก็คือหมายความว่าที่รัก ผมจะมาหาคุณนะ ผมรักคุณ ผมส่งของมาให้คุณ เป็นมูลค่าเท่านั้นเท่านี้ มีการติดต่อมาให้คุณจ่ายค่าพัสดุพัสดุ ผู้ชายหลอกลวงนะคะ ผู้ชายสแกมเมอร์นะคะ แบบนี้ ดังนั้นผู้ชายที่รักคุณจริงเขาไม่หลอกลวงคุณค่ะ เขามีแต่ความจริงใจให้กับคุณและหวังดีกับคุณเสมอ เขาจะไม่มีทางทำร้ายคุณ ไม่มีทางที่จะมาแบบหลอกเอาเงินคุณเด็ดขาด มาด้วยใจเริ่มต้นเอง โค้ชขารู้สึกเหนื่อยมากเลย เจอแต่ผู้ชายแบบนี้เข้ามาในชีวิต ผู้ชายที่แบบไม่ได้รักนะ เข้ามาทางตรงกันข้าม คือพูดง่ายๆว่ามีกรณีหนึ่งเนาะ โค้ชชะเอมจะเล่าให้ฟังเป็น case study คุยกันนี่แหละ เจอกันในแอปหาคู่ แล้วเรารู้สึกแบบรักเขามาก ชอบเขามาก คุยมา สามสี่ เดือนแล้ว มีความจริงใจ มีเปิดกล้องคุยกันอยู่นะคะ เปิดกล้องคุยกันในที่นี้หมายความว่าเป็นภาพไม่ค่อยชัด ก็คุยกันไป แต่ผู้หญิงรู้สึกดีไงว่า อุ๊ย เขาตรงปกค่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีภาพก็ตัดไป สุดท้ายก็มีการคุยกันภาษาอังกฤษมาบ้าง แล้วผู้หญิงบอกว่าที่รักฉันก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ผู้ชายก็เลยแปลเป็นภาษาไทยมาให้ซะเลย อันดับแรกแค่คุณเห็นว่าแปลเป็นภาษาไทยนะ โค้ชชะเอมจะบอกเลยว่ามันเป็นสแกมเมอร์ตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วที่สำคัญก็คุยมาแบบนี้ใช้คำหวาน จะส่งของมาให้ คุณอยากได้อะไรจะซื้อมาให้ สุดท้ายก็ซื้อมาให้ แล้วก็ด้วยความที่ผู้หญิงก็เป็นคนที่มีเงินอยู่แล้ว เขาบอกว่าจะต้องเสียนั่นเสียนี่ก็โอนไปให้เขา โค้ชจะบอกเลยนะว่าเป็นแบบนี้คือผู้ชายเข้ามาหลอก ผู้ชายที่จริงจังกับคุณนะ แล้วรักคุณจริงจะไม่มีวันที่จะมาปอกลอกคุณเด็ดขาด ดังนั้นถ้าใครเจอสถานการณ์นี้นะ โค้ชจะบอกเลยว่า คุณแค่เพียงไม่รู้ว่าคนที่จริงใจกับคนที่ไม่จริงใจเป็นยังไง คุณแยกไม่ออก ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะรู้ในเกมของความรัก โดยเฉพาะในเกมหาแฟนต่างชาติเนี่ย มันค่อนข้างลึกซึ้งมาก ทั้งในเรื่องของวัฒนธรรม และในเรื่องของการสื่อสารนะคะ คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ แปด เทคนิคสาวร้าย ทำให้ผู้ชายวิ่งตามในคอร์สนี้เลย จริงๆ อันนี้คือสอนดีมากๆเลย คุณจะไม่มีทางเสียรู้ผู้ชายหน้าไหนเด็ดขาด แล้วคุณจะเข้าไปนั่งมัดใจผู้ชายให้ติดคุณ ไม่มีทางที่จะไปหลงผู้หญิงคนอื่นเนี่ย เพราะอะไร เพราะคุณรู้ step ว่า การเป็นผู้หญิงร้ายเนี่ยโค้ชจะบอกเลยนะ มันจะเข้าใจจิตวิทยาของผู้ชาย รู้ว่าผู้ชายชอบอะไร แล้วรู้ว่าจะปฏิบัติกับผู้ชายยังไง เมื่อรู้แบบนี้แล้วอะร้อยทั้งร้อยผู้ชายหลงหัวปักหัวปั๊มนะคะ ในคอร์สนี้นะโค้ชชะเอมจะให้สิทธิ์ห้าท่านแรก ในราคา Early Bird ใครสนใจเรียนทักแอดชะเอมอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ปกติราคาคอร์สอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะคะ แล้วถ้าหลังจาก ห้า ท่านแรกเนาะ ราคาก็จะไต่ up ขึ้นไปอีกค่ะ ใครอยากเรียน อยากสำเร็จในเรื่องการมีแฟน หรือแม้กระทั่งการเจรจาสื่อสารทำให้ชีวิตดีขึ้นในทุกด้านเนี่ย คุณต้องเรียน โค้ชจะบอกเลยว่าโคตรคุ้มมากนะคะ เรียนได้ตลอด คุณยังจะได้อีบุ๊กแล้วได้เข้าไปเรียนในคอร์สออนไลน์นะคะ โอเคนะ ต่อไปนี้ชีวิตคุณจะจบปัญหาเลย เอ้ย ไม่ต้องมาปรึกษาใครแล้ว แค่คุณรู้สูตรเนี้ย คุณชนะใจผู้ชายทั้งโลกค่ะ